นี้ ข้างบนกับข้างล่าง คนละสีแม่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำสีผมเนาะจากสีผมสีดำเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสีดำอันนี้เนี่ยเคยกัดสีมาก่อนเนาะเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือกัดทั้งหัวเลย แต่ว่าปีนี้เราจะไม่กัดผมแล้วนะคะ สีสว่างที่เราจะใช้ในการย้อมเนี่ยแทนสีฟอกนะคะ ก็คือสีของเบอร์ลีน่านะคะ สีสว่าง เอ สิบหก นั่นเองนะคะ โบใช้ทั้งหมด สอง กล่อง
มันทำร้านเลยอะ
ลูกค้านะคะ
맘 편히 커피를 마시고 나와 길을 걸은 게 언젠지 모르겠 어.
แล้ว
망한 바이러스 때문에 밖에 나가지도 못한 채로 주말 만
หา มันเป็นอะไร
นี่เอาอันนี้ไปป้ายหัวมัน
เฮ้ย สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้วก็หิว
ก็ลองตรงไป
ปิดคอดีๆแล้วเดี๋ยวมือกูจะไปโดน
เออ
เราจะมีเกมเป่าเทียนให้เล่นครับ เราจะมีเทียนทั้งหมด ห้า เล่ม ต้องเป่าให้ดับให้หมดในครั้งเดียว และจะให้พี่โด่งเป่าถึง ห้า ครั้งครับแปลว่าคำใบ้ที่มีมากกว่า
รออยู่ตรงนู้น
นี่นี่มืออาชีพ หนึ่ง สอง สามพร้อมไหมอันนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้วโอเคครับ หนึ่ง สอง สาม ลมเดียวนะ
ว่า ไอ้จี้
หนึ่งสองสามเชียร์เราจังหวะด้วยนะ
ไม่ได้ครั้งแรกถือว่าไม่ได้คำใบ้ครับ ครั้งที่สองครับพร้อมครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
กูจะมีคนนี้บัง
จับเป็นคนคิด พี่ช่วยพี่ช่วย โอ๊ย
สองพยางค์
ใครได้บ้าง
เราเอาอะไร
ช่างต่อ
โคนเอาก้นมันบอก
เปลี่ยนช่างนะคะ
เอาปลายมันบอก
เพราะว่า ช่างเดิมหวยไม่ถูก เปลี่ยนเป็นช่างนี้ เขานอนมาเพื่อทำ
ประมาณนี้โอเคไหม
ทำงานนี้โดยเฉพาะ
ไม่กูขายให้ป้าหรือให้พี่เนี่ย
ตอนนี้โคนอะ เป็นสีแล้วแน่นอน
ใช่ เพราะว่าโคนมันเพิ่งลงหลังมันลงแป๊บเดียวมันก็ติดแล้ว แต่ว่าเนี่ยตรงปลายอะตอนแรกกลัวว่าจะไม่พอไง
อืมอืมอืม
เอาทิชชู่มาให้หน่อยดิจ๊ะ
จะ
ชอบทาขาทาแขน
ทุกทีแหละ
ขนาดสองกล่องแล้วมึงเอ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ขาวจั๊วะเลย
อ๋อ มันเลือกได้แค่ อ๋อ
เรามีช่างอยู่สองคนนะคะ ตอนนี้ ช่างคนนั้น
ช่างแม่งกับช่างมัน
อุ้ย
อ๋อ เออมันก็ได้ลดลงมากว่าของกูอยู่
หัว
เพราะว่ามันเป็นผู้รายใหม่ มันจะได้ลดค่าส่งอีก มันเหลือกะสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ก็โอเคก็ได้ลดกว่าเดิมก็เอาไปไม่เป็นไรหรอก
จากสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเหลือสามร้อยเก้าสิบเจ็ดก็ลดไปร้อยหนึ่งอ่ะ
ห้าสามสิบโอ้คนละห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อืม
ไม่ถึงร้อยดีอ่ะ
เอาเลยแม่ ทองแล้ว
ขนาดผมฝั่งนู้นเบี่ยงมากูยังยาวเท่านี้เลยนะจ๊ะ ผมฝั่งนู้นเบี่ยงมาข้างนี้แล้วนะ
น้อง
เดี๋ยวมันเข้าไปชำระเงินใหม่ยังไงวะ
น้องรอตัดผมอยู่
ศิลปินดาราเจอกันทุกคน
มันเป็นแบบ
แต่เป็นโรงแรมที่
เป็นแกะไง
แกะนี่ก็เป็นแกะ
<laughs>
แกะไม่ออกด้วยนะนะ
อันนี้คือทำอะไรชอบแหละ ใช่ไหม
สวยแล้วแหละนี่อุ้ยนี่นี่สวยเลยอ่ะพอมาแบบนี้
ตอนแรกก็ปัดผมหลังๆนึงจะปัดหัวแล้วนะ
สวย
สวยไหมสวยไหม
อืมสวยแหละ อยากได้ผมแบบของนิสาเลยอ่ะ
ปะเนี่ย <laughs> ตัวเองก็กำลังทำอยู่ปะ <laughs> อ่ะอ่ะ
เทียบเทียบ
ซ้อมซ้อมซ้อม
อุ้ยผมน่าจะกูผมสีนี้ทั้งหัวนะกูโอ้
ราพันเซล
อุ้ย sorry
อุ๊ย มันก็สว่างจังเลยอะดีจัง ว้าย
นี่เห็นไหมนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยเหมือนเจ้าหญิงเลย
ว้าย
ไม่มีเงินเลยดิ ไม่รู้จะ
หน้ามันอุ้ยมันสวยจริงนะ
ไม่มีเงินจะให้ ไม่มีเงินจะให้ชมดี
เออชมแบบ
ช่างของเราก็คือนะคะ เมาแล้วหนึ่ง จากบ่ายสองจนถึงตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ยจ๋า
สุดยอด
กี่ทุ่มแล้วจ๋า
สามทุ่มครึ่ง
สาม ทุ่ม
สาม
สามทุ่มนะคะ ยังเหลือหัวที่ยังไม่
เขาก็ปวดมาแล้ว
ดีนะที่ตอนแรกมันครึ่งหัวแล้วนะ
ตอนแรกให้แค่ห้าสิบอะ ตอนนี้พอแค่ข้างหน้าก็แล้วกัน เออให้สักห้าสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เพื่อนขี้เกียจทำกูก็ขี้เกียจสระเหมือนกัน ต้องมามอง
สวยแล้ว
ไม่สวย
สวยแล้ว
ตอนนี้ไม่สวย
สวยแล้ว
ไม่สวยปากซีดมากเลยไม่สวย ไม่สวย
ไม่มีนะ
ไม่สวยยังไม่หยุดอีกยังอีก
นิ้วก็น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ
นิ้วเราเหมือนกี่เท้าหมู
ไม่เหมือน
งางนิ่งงอง
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว
จ้างก่อน
พร้อมแล้วเหรอ เดี๋ยวไหน
ช่างไม่ไหวแล้ว
ไอ้เชี่ยมันสวยอีกแล้วว่ะ
เอา แล้วก็จะเป็นสีที่เราเนี่ยย้อมแบบตั้งใจย้อมตอนแรกเนาะก็คือเราใช้สีเทาอ่อนนะคะ ผสมกับ ดีแคช เนาะก็คือเป็นสีบลอนด์อ่อนประกายเทานั่นเอง
สภาพ <coughs> ดูนะ ข้างบนกับข้างล่าง คนละสีแม่ เป็นแบบนี้ อันนี้ ดมยากันไปทั้งคืนเลยสิคะ อ่า สภาพ ย้อมไปสองรอบ ไม่ใช่ ย้อมสีอ่อน ไปสีเข้ม พอย้อมสีเทา เมื่อคืนย้อมสีเทา ก่อนใช่ไหม ตอนแรกมันเป็นแบบนี้แล้ว คือแบบนี้เป็นแบบแบบแรก ย้อมสีเทา เป็นไงล่ะ ดู ตรงนี้ ไม่ลง ไม่เท่ากันอีก ทีนี้ ดูข้างหลังนะ เป็นแค่ข้างล่าง ตรงเนี้ย ข้างหลัง เอาใหม่ เอาใหม่อะค่ะ ตานี่ก็เหมือนจะเพิ่งปิดนะ ทำแบบถึงตีหนึ่งตีสองอะ
บอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยโบเนี่ยตั้งใจที่จะทำเป็นสีเทาเนาะออกไปทางน้ำตาลแล้วสีมันไม่ออกมาตามที่เราต้องการเนาะ ก็เลยย้อมออกมาเป็นสีแดงเลยนะ ผมสีแดงที่ได้เนี่ยก็รู้สึกได้ถึงความแดงที่แบบแดงตะโกนมาจากนู่นเลยนะว่าแดงก็คือแดงไม่ไหวนะข้อเสียของการทำสีแดงอันนี้นะคะก็คือเวลาสระผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนครีมคล้ายกับครีมนวดนะคะเวลาที่เราสระผมเนี่ยสีแดงของสีผมเนี่ยเขาก็จะไหลออกมาเรื่อยๆเนาะทำให้สีผมของเราเนี่ยมันเฟดออกมากลายเป็นสีทองเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย